ดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง รถมาส่งของ รถอุปกรณ์ มาส่งของส่งปูนพี่น้อง เออ จากลูกว่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าลูก เก้าลูก ปูนเก้าลูก
ที่จะลงบานบัวอีกสิบห้าถุง
<laughs>
อีกคันนึงวิ่งไปเอาอีกให้เขาอีกสามร้อย
สั่งมา
อีกคันนึงเอาทรายมาส่งนี่แหละ
อ่า ยังเหลือยังบ่ได้ล่ะ เหลืออีกติ อ่าเหลืออีก
เอาเอาหินน่ะมารถ สักรถหนึ่งอะมาลงอยู่ ตรงโค้งเขาเนี่ย
ดินเขามาให้แล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
แต่ที่มามากระทรายอ่ะ
มาแล้วค่ะ
ครับ
แล้วสั่งเพิ่มเอาหินมาลงให้อีกคิวนึงได้เลยค่ะนี่มาลงตรงทางจุดเจ้าเข้ามาเนี่ย
นี่นี่เอาลงนี่แหละนี่
หน้าร้านกาแฟเนี่ย
ครับครับ
อันนี้ติ หินน่ะ เอาหินเอาหินอีกคิ้วหนึ่ง
ครับ คนนอนก่อนจะขึ้น
<laughs> นอนก่อนจะคืนเนี่ย สั่งทรายพี่น้องสั่งทรายสั่งอิฐสั่ง สั่งปูน สิมาเฮ็ดห้อง เฮ็ดอีกจักห้องว่าซั่น แม่คำมอดเลาว่าเลาสิเฮ็ดอีกจักห้อง ไว้ยามแขกไปไทมา ลูกเต้านอน บัดนี้อันว่าทางเละก็สิเอาหินมาใส่อีกเด้อบัดนี้พี่น้องอ่า ทางเละ อ่า เอาหินมาใส่หม้องนี้ แต่ว่าเห็นยายมานำทางเข้าแล้วล่ะพี่น้องเห็นละเอายายไว้แล้ว บัดนี้มันบ่พอติสิเอามาลงอันนี้อีก คิวหนึ่งว่าซั่น อ๋อ พี่น้อง สิเอาเอาหินมาใส่นี่ล่ะจ้ะเนี่ย สิเอาหินมาใส่นี่ ปูนกับทราย สิกับอิฐที่เอามาก่อห้องเนาะพี่น้องสิเฮ็ดห้องอีก เฮ็ดห้องอีกห้องหนึ่งนั่นซื้อห้องซื้อตู้เย็นน่ะจ้ะ ซื้อห้องตู้เย็นซื้อตู้เย็นนั่นห้องติดกันล่ะสิเฮ็ดออกมาอีกห้องหนึ่ง อืม ทรายสั่งมาแล้ว ไอ้ยายนุ้ยมาเห็นอันนี้พี่น้องเนี่ย รถสามล้อ เราไปซื้อมาแต่เหิงบุ ยายนุ้ยออกมายายนุ้ยเขาจะเห็นเด้น่ะ สามล้อแล้วสิเอาเอาไปให้อั่น พ่อเราพี่น้อง ค่ะ เออ งามอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> งามอยู่งามอยู่สามล้อ สามล้องามอยู่ เพิ่นสิแต่งเติมหม้องใดอีกบุ อือ อั่น สว่านเบิด เบิด เบิดแบต แบตเบิด เอาไปชาร์จอยู่พี่น้อง สามล้อคันบักงามเดะน่ะ ขี่แก่หยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หินทราย หินก็สิลงหม้องหน้าร้าน ทรายก็สิ เอาไว้ท่าก่อเนาะจ้ะเนาะ เอาก่ออั่นห้องนั่นปูนมาแล้วบัดนี้เหลืออิฐ เหลืออิฐพี่น้อง อิฐก็สิมาอีก ยายนุ้ยก็ออกมานาว่าสิมา อั่น นี่ล่ะ มาเบิ่งข้าว <coughs> ฝนรินเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่มีน้ำพี่น้อง รินซื่อซื่อบ่ตก เห็นพ่อทองงอเลาออกมาว่าว่ามาสามข้าว ว่ามาสามข้าวซั้นยายนุ้ยสิไปเบิ่งก่อน เลาสามฮอดหม้องจั่งใดบุ เฮ็ดได้เท่าใดแล้วบุพี่น้องเฮ็ดไปเนาะ คาหลานยามมื้อเช้าเลาออกมาข้อยยายนุ้ยก็เอาหลาน นี่ล่ะจ้ะ คำมอดเลาอยู่บ้านอยู่เด้อ อยู่บ้าน ของมา อั่น ไว้ท่าเฮ็ดก่อห้องเนาะพี่น้องเนาะ ก่อห้อง เฮ็ดห้องอีกห้องหนึ่งว่าซั้น อื้อ ยามแขกไปไทมา สิได้พักได้เซา มันมีอยู่ห้องเดียว ฝนตกรินพี่น้อง ตกรินแล้วก็ มันเซาไปแล้วล่ะ เว้าเรื่องฝนน่ะ เซารินแล้วล่ะ มันก็จื้นเนาะ รินส้มแซะส้มแซะ รินบ่เป็นน้ำเป็นตอนน่ะแหมพี่น้อง เข้าใจ <laughs> รินบ่เป็นน้ำเป็นตอน ข้าวเจ้าเลาบ่ทันได้มาสามแล้วนะ มันบ่ทันได้พอสิสามเนาะพี่น้องเนาะ น้ำน้อยน้อย รอเบิ่งน้ำให้มันหลายหลายก่อน สงสัยเลาไปสามข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งข้าวเหนียวก่อน หม้องนี้ยายนุ้ยบ่ให้เลาสามเด้พี่น้องเนี่ย เพราะว่าใกล้หลอดไฟน่ะ ไฟ ไฟก็เปิดอยู่เดะ ไฟข้างห้องน่ะ เปิดอยู่เดะนั่นน่ะ หั่น เหลี่ยมม่องๆอยู่น่ะพี่น้อง เพราะว่าใกล้หลอดไฟแล้วมันบ่ถอกพี่น้องน่ะ มันบ่เป็นฮวงเลย ข้าวบ่เป็นฮวงบ่เป็นหมากเลยจ้า บ่ให้เลาสามดอก สิให้เลาลกไปอั่น อั่น ไปสามทางอื่นเบิดหม้องจั่งซี้บ่ดำดอกพี่น้องเนี่ย ใกล้ใกล้เถียงนา ใกล้ใกล้เรือนเนี่ย จ้ะ บ่อั่น ให้เลาดำดอก บ่ให้เลาสามดอก ข้าว มาเบิ่งข้าวทางข้าวเหนียว น้ำบ่มีเดะพี่น้องมื้อนั้นทรงมีน้ำแล้วมันแห้งเบิดแล้วเดะ มาเบิ่งข้าวเหนียว อืม โอ้เราสามอยู่ เราสามอยู่เนี่ยพี่น้อง แล้วหลกดำแปะดำแปะไว้อันมองเพิ่นบ่ได้เกรดดินน่ะพี่น้องเขียวดีดีเข้ายายนุ้ยน่ะแหม ซะแม่นเพิ่นบ่ได้เกรดหนาปีนี้ยายนุ้ยโอ้ยอย่าว่าบาปเถาะ เข้ายายนุ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงเลย นี่เพิ่นเกรดหนามันมันเป็นแดงๆ สิบอกแล้วหลกใต้ ต้นนั้น มะขามเทศนี่ล่ะพี่น้องออกไปดำออกไปสามเอา เพราะว่าใต้ต้นมะขามเทศก็บ่เป็นห่วงเด้พี่น้องมันใต้หุ่มเนาะจ้าเนาะ มันอยู่ใต้หุ่ม มันเป็นหุ่มแล้วมันก็บ่เป็นห่วงเป็นหมากเป็นห่วงแล้วมันก็บ่ตรงสิแหมรีบ เนาะพี่น้อง ข้าวเจ้า อาจสิได้กินส่ำใดรอเบิ่งฝนนี่ล่ะพี่น้อง พายุวิภาก็บ่ฮอดบ้านหนองกุง บ่ฮอดบ้านยายนุ้ย พายุก็ได้ จักว่าแนวใดเนาะพี่น้องทั้งเพิ่นตกจนน้ำท่วมทางจนถัดสะพานขาด บ้านยายนุ้ยบ่มีฮอดน้ำ ตายอยากหัวไหล อืม หม้องเพิ่นบ่ได้เกรดดินออกเนี่ยพี่น้องเขียวดีๆเด้น่ะทั้งผู้แดงๆนั่นน่ะคือว่าเพิ่นดันดันดินเข้าไปใส่ ขันเนาะอ้อมๆน่ะพี่น้อง เป็นแดงๆเอาสิได้ส่ำใดก็ ถ้าเบิ่งกันถ้าลุ้นกัน เลาะๆนาเลาะๆเถียงเลาะๆเรือนบ้านหลังนี้ก็สิบ่ให้เลาดำดอกสิให้เลาลก เล็มออกไปสามไปดำทั้งมันบ่ไกลๆพู้นพี่น้อง ทั้งแก่ทั้งมุมพู้น เพราะทางนี้มันบ่ถอกอยู่แล้ว มันบ่เป็นห่วงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มันถูกไฟมันบ่เป็นห่วงเด้ คำมอดเราก็มาบ้านเด้อพี่น้องเด้อมาสั่งหินสั่งอันหินลงใส่ทาง หม้องใดมันอันนั่นแหน่เนาะ ทรายกับอิฐกับปูนเพิ่นสิเฮ็ดห้องพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดห้องอีกห้องหนึ่ง เพิ่นสิเฮ็ดห้องอีกห้องหนึ่งโอ้ตัด แปลนเบิดแล้วเด้อเนี่ย ยายนุ้ยลืมเบิ่งว่าแปลนเบิดแล้วพี่น้องแปลนดีดี อืม ตัดแล้วแปลนแล้วพี่น้องแปลนแล้ว เห็ดปวกคือสิหาง่ายเนาะปีเนี่ย นี่ละพ้นเห็ดปวกตาบอ่ะพี่น้อง เอาผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนี่ยเด้อจ้าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนี่ย คลิปนี้บ่มีอย่างไรมาอัปเดตจ้ามาอัปเดตทุ่งนา ว่ามีอย่างเกิดขึ้นแน่เนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า